สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการรักเมืองไทยครับรายการที่ทำให้คุณผู้ชมนั้นมีความภาคภูมิใจในความเป็นไทยมากยิ่งขึ้นครับสัปดาห์นี้ครับผมมีเรื่องราวดีๆนะครับที่จะนำมาเล่าสู่กันฟังแล้วก็ต้องบอกว่าเป็นความภาคภูมิใจของผู้หญิงไทยด้วยนะครับเพราะว่าเป็นผลงานทางด้านงานวิจัยเป็นนวัตกรรมนะครับที่เขาไปคว้ารางวัลเหรียญเงินครับที่ประเทศเกาหลีใต้งานนี้นะครับค่อนข้างเป็นงานที่ระดับนานาชาติทีเดียวครับชื่องานว่า Korea International Women's Inventor Exposition นะครับซึ่งจัดขึ้นเมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาช่วงสัปดาห์สุดท้ายของเดือนเป็นการจัดเวทีสำหรับการประกวดนวัตกรรมนะครับผลงานสำหรับสุภาพสตรีโดยเฉพาะครับ เรื่องราวนี้นะครับน่าสนใจตรงที่มีประเทศที่ส่งผลงานมากมายเป็นร้อยกว่าผลิตภัณฑ์ทีเดียวครับและผู้หญิงคนนี้ต้องบอกว่าหญิงเก่งทีเดียวครับอยู่ข้างผมครับต้องขอต้อนรับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สุดาวรรณ สมใจผู้ช่วยคณบดีฝ่ายบริการวิชาการและกิจกรรมพิเศษมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาครับสวัสดีครับดร.แอนครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากครับที่ให้เกียรติรายการรักเมืองไทยเพิ่งบินกลับมาจากเกาหลีใต้หมาดๆเพราะงานจัดวันที่
ค่ะ ใช่ค่ะ
25-27 สิงหาคม
ใช่ค่ะ
หายเหนื่อยหรือยังครับ
หายเหนื่อยแล้วค่ะ <chuckles>
<laughs> วันนี้ต้องขออนุญาตดร.แอนหรือพี่แอนนะครับจะมาคุยกันถึงประสบการณ์ในเวทีระดับนานาชาติ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จุดเริ่มต้นของการเข้าไปร่วมกิจกรรมการประกวดผลงานครั้งนี้นะครับมีจุดเริ่มต้นยังไงฮะ
ค่ะ จริงๆแล้วก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณสมาคมส่งเสริมนวัตกรรม
ครับ
และประดิษฐ์ไทยนะคะ ที่ได้ให้คำแนะนำเรา แล้วก็เชิญชวนให้ทาง
อืม
มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาได้ไปร่วม
ครับ
ประกวดนวัตกรรมในครั้งนี้นะคะ
ครับ
แล้วที่สำคัญก็คืองานนี้เป็นงานสำหรับผู้หญิง
อืม
นะคะ และทั่วโลกมาประกวดกันเป็นจำนวนมากเลยนะคะเราก็ถือว่า
ครับ ครับอืม
ไปเปิดวิสัยทัศน์นะคะเพื่อเปิดประสบการณ์
อืม อืม
นะคะ ว่าหลังโควิดแล้วเขาทำอะไรกันบ้าง
อืมพี่แอนไม่เคยมาไปมาก่อนเป็นครั้งแรก
ค่ะ ไม่เคยเลยค่ะครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่เราได้มีโอกาสไปประกวดนะคะ
อืม อืมครับอืม
ซึ่งก็ ได้ไอเดีย
อืม
ได้แนวคิดหลากหลายที่อยากจะเอามาฝาก
อา ก็เรียกว่า 2-3 วันที่อยู่ที่เกาหลีใต้นี่คุ้มค่าทีเดียว
ชาวไทยเรา คุ้มค่ามากเลยค่ะ
ครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังครับพี่แอนหรือดรแอนนะครับนะนอกจากจะเป็นผู้ช่วยคณบดีฝ่ายบริการวิชาการและกิจกรรมพิเศษแล้วเนี่ยเธอยังเป็นประธานหลักสูตร Smart CEO นะครับของมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาด้วย
ใช่ค่ะ
และก็ยังมีมุมหนึ่งเป็นด้านธุรกิจภาคเอกชนคือประธานบริหารบริษัทยูเรเซียกรุ๊ป
ใช่ค่ะ
ด้วยประสบการณ์โอ้โหเรียกว่าแน่นมากนะครับ
ค่ะ
ผลิตภัณฑ์ที่เราเลือกไปนะครับเป็นนวัตกรรมคืออะไรครับ
คือกาแฟค่ะ เป็นกาแฟ CEO นะคะ
อืม
ค่ะ จุดเริ่มต้นของการทำกาแฟ CEO ก็เนื่องจากว่ามีนักศึกษาของเราเป็นผู้หญิงเหมือนกันนะคะ
อืม
ได้ทำวิจัยเกี่ยวกับกาแฟนะคะ
ครับ
กาแฟเนี่ย พอได้ทำวิจัยด้วยกันนะคะ เพราะว่าเขาเป็นนักศึกษาระดับปริญญาเอก
อืมอืม
เราก็ได้ไอเดียได้มุมมองว่า เอ๊ะ ทำไมเขาไม่ทำกาแฟที่ดูแลสุขภาพบ้างนะคะอันนี้ค่ะ
อืมอื
แล้วเราก็ทำหลักสูตร
อๆๆๆ
Smart CEO อยู่
ครับ
แล้วก็พอทำหลักสูตร Smart CEO เนี่ย ได้คุยได้พูดกับCEO หลาย ๆ ท่าน
ครับ
ส่วนใหญ่จะต้องเวลาส่วนใหญ่ในการทำงานคือการประชุม
อืม
การประชุมคือจะต้องดื่มกาแฟ
ผมนึกภาพที่พี่แอนเล่าให้ฟังนะผู้บริหารส่วนใหญ่เนี่ยเวลาก็จะใช้ในการประชุม
<chuckles> ค่ะ ค่ะ
วันหนึ่งก็หลายคณะหลายครั้งอยู่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
สิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้คือกาแฟที่เสิร์ฟในที่ประชุม
กาแฟ ค่ะ
พี่แอนเห็นช่องว่างตรงนี้ถึงเรื่องของสุขภาพ
ค่ะ ใช่ค่ะ
จึงคิดค้นผลิตภัณฑ์นี้ขึ้นมาร่วมกับน้องๆมันเป็นยังไงผลิตภัณฑ์มีความพิเศษยังไง
ใช่ค่ะ ค่ะ ผลิตภัณฑ์นี้นะคะ เราใช้เป็นสมุนไพรนะคะ
อืม
เอามาทำเป็นกาแฟนะคะแต่ว่าใช้นวัตกรรมที่
ครับ
ยังคงกลิ่นหอมกรุ่นของกาแฟ
อืม อืม
โดยมีคุณสมบัติของสมุนไพรนะคะทำให้มีความ เป็นประโยชน์ต่อสุขภาพ
คือปกติเนี่ยสมุนไพรถ้าใส่ไปก็จะได้กลิ่นสมุนไพร
นะคะ กลิ่นก็จะฉุน
คนที่ทานกาแฟเป็นคอกาแฟก็จะมีความรู้สึกไม่ชอบล่ะ
ไม่ชอบค่ะ
เพราะว่ากินกาแฟมันต้องได้กลิ่นกาแฟ
ค่ะ
แต่นวัตกรรมของพี่แอนเนี่ยคือสมุนไพรเนี่ยยังคงได้สุขภาพเหมือนเดิม
ใช่ค่ะ
แต่ยังมีกลิ่นอายของกาแฟขึ้นมาอยู่
ใช่ค่ะ
โอ้น่าสนใจครับอืม
เวลาดื่มยังไงก็คือกาแฟ
เอ
แต่ภายในกาแฟคือสมุนไพรที่เป็นประโยชน์กับสุขภาพ
อ อืม อืม
คุณจะประชุม2นัด3นัด
อืม
ยังไงดื่มกาแฟก็ไม่ได้ทำลายสุขภาพ
อืม
ค่ะอันนี้เป็นการวิจัยมาแล้ว
สมุนไพรนะสำคัญที่อยู่ในกาแฟที่เป็นนวัตกรรมที่เราไปประกวดที่เกาหลีใต้เนี่ยมันมีอะไรบ้างครับ
ค่ะ ค่ะ สมุนไพรที่เราไปประกวดนะคะ ก็จะมีพวกเห็ดหลินจือ
อืม
มี เกากี้
อืม
มีผลิต มีสมุนไพร
ครับ
ที่เราคัดสรรมานะคะ
อืม
รวมทั้งหมดนะคะ ทั้งส่วนผสมต่างๆ ที่เราสกัดมารวมกัน
อืมอืม
20 ชนิด 20 in 1 นะคะ
โอ้
ค่ะที่เราทำ
เรียกว่าใครที่จะหาสมุนไพรที่เป็นแบบของดีๆเนี่ยไม่ต้องไปหาที่ไหนนวัตกรรมนี้รวมมาแล้วกว่า
ใช่ค่ะ ค่ะ
20 ชนิด
20ชนิด
ใส่ลงไปในกาแฟ
ค่ะ
โอ
20 in 1 เลยค่ะซื้อมาทำเขาก็
้ อืม
Amazing มากเลย
อืม
หลายๆบูธที่เข้ามาแสดงสินค้านะคะเขาจะเดินมาบูธเราทุกวันเช้าๆมาขอกาแฟดื่มแล้วค่ะ
อืม อา <laughs>
ก็ชิมหน่อยแล้วเขาก็บอกอร่อยการชิมเวลาชิมปุ๊บเราก็จะให้เขาตอบเราว่า
เออ อ๋อเหมือนกับทำเรื่องของวิจัยไปด้วยแบบสอบถาม่
รส เป็น research ใช ค่ะไปด้วยว่าเป็นยังไงรสชาติเป็นยังไงค่ะ
อืมๆ ดูจากภาพที่ทีมงานขึ้นหน้าจอเนี่ยก็เป็นบรรยากาศของบูธนะที่ไปจัดที่เกาหลีใต้
ค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้โฮผมว่าไม่ได้ชิมกาแฟอย่างเดียวจะมาคุยกับคนที่นำเสนอนวัตกรรมด้วยนะครับ
<chuckles> ค่ะ
เอ อนี่ครับอันนี้เนี่ยครับเป็นการประกวดในระดับนานาชาติซึ่งมีมากกว่า100ผลิตภัณฑ์
ใช่ค่ะ
อืมๆๆ
มีผลิตภัณฑ์หลากหลายที่เกี่ยวกับสุภาพสตรี
อืม
และผู้ชายก็ใช้ได้ด้วยนะคะ
อืมๆ
ตั้งแต่เท้า
ยันผมเลย
ยันผมเลยค่ะทุกอย่างเขาจะมีหมดนะคะแต่ละประเทศก็จะนำผลิตภัณฑ์ของตัวเองมาแตกต่างกัน
อืมๆ อืม ครับ อืมๆๆ
นะคะประเทศไทยเราก็จะมีนำหมอน
อืม
รองคอ
ครับ
ซึ่งมหาลัยราชภัฏสวนสุนันทาก็ได้นำไปประกวดด้วยเช่นกัน
อ๋อครับอืม
แล้วก็มหาวิทยาลัย มหาสารคาม
อืม
ก็นำผลิตภัณฑ์เป็นดิน
อืม
เป็นนวัตกรรมเกี่ยวกับดิน
อืมๆ
นะคะแล้วก็จากอุดร
อืมครับ
ก็จะได้นำพวกผ้าไป
อืมๆล้วนแล้วแต่เป็นผลงานคิดค้นโดยผู้หญิงเท่านั้นอ๋อ
นะคะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ครับเอาล่ะหลายคนก็อาจจะสงสัยว่าแม่ดรแอนและทีมงานเขาเตรียมตัวยังไงเพราะว่าช่วงก่อนหน้านี้มันมีสถานการณ์เรื่องของโควิด
อะฮะ ค่ะ
การเตรียมตัวทำยังไงครับไปเวทีใหญ่แบบนี้
อ๋อค่ะ ก็ขั้นแรกนะคะจะต้องเตรียมผลิตภัณฑ์เราให้พร้อมด้วย
อืมๆ
จะต้องมีการ วิจัยจะต้องมีการคิดค้นนวัตกรรมนะคะที่จะไปสู้กับเขาได้เนี่ย
ครับ อื มๆนวัตกรรมที่พี่แอนพูดถึงเนี่ยกาแฟตัวเนี้ยนะครับมันทำมาก่อนหน้านั้นหลายปีหรือยังครับถึงจะไปงานนี้ครับ
ค่ะ ไม่ค่ะเราทำวิจัยเสร็จปุ๊บแล้วก็ การไปประกวดครั้งนี้มีเงื่อนไขว่ามันจะต้องเป็นผลิตภัณฑ์ที่พร้อมขาย
อ๋ออืม
อันยังไม่ได้ออกวางขายตามตลาดนะคะ
ไม่วางขายที่ไหนเลยไปงานนี้เออ
ค่ะแต่ว่า ทำเสร็จแล้ววิจัยเสร็จแล้วขออย.แล้ว
เออ
พร้อมขายแล้วก็ขายเป็นบางส่วนแล้วนะคะ
อา หนึ่งแล้วคือเตรียมผลิตภัณฑ์ให้พร้อมก่อนเดินทางไปที่เกาหลีใต้อืม
ค่ะ ค่ะเตรียมผลิตภัณฑ์แล้วก็
และอืม
ศึกษาว่าต่างประเทศเขาทำอะไรมีอะไรบ้างเป็นจุดเด่น
อืม
แล้วของเราเนี่ยเป็นจุดเด่นอะไรที่จะไปประกวดที่จะสู้เขาได้
อืม จุดขายพี่แอนบอกแล้วจุดเด่นของเราคือการที่มีความสมุนไพรอยู่ข้างใน
ค่ะค่ะๆ
เพื่อดูแลเรื่องของสุขภาพเราจะชูประเด็นนี้แหละอืม
ค่ะค่ะค่ะ ค่ะค่ะ
ครับอืม
แล้วก็การเดินทางเราก็ต้องเตรียมความพร้อมเพราะว่า ไปเกาหลีนะคะท่านก็จะได้ยินข่าวว่าส่งกลับทั้งลำ
อืม ครับ <laughs> มีโอกาสที่อาจจะได้แค่ถึงประตูตม
ถูกค่ะ
และเดินทางกลับประเทศไทยอันนี้กังวลใจมาก
ถูกค่ะ ของแอนไม่กังวลเพราะว่าแอนเป็นนักธุรกิจด้วย
เออๆๆอาๆเออ
แล้วแอนมีบัตรเอเปก นะคะพอเราถือบัตรเอเปกไปโชว์เนี่ย
อ๋อ
เราก็ฉลุยแล้วเราก็แบบมีทีมวิจัยของแอนแอนก็บอกเอ้ย
อืมๆ มาด้วยกัน
my team ทีมเรานะมาด้วยกัน
<chuckles> อ๋อ
แต่คนที่ไม่ได้มากับเรา ก็จะโดนเช่นคนที่เปลี่ยนชื่อ
อืม อืม โอ้
คนที่เปลี่ยนพาสปอร์ตค่ะ
มีพิรุธว่างั้นเถอะเออๆๆ
โดนทุกคนโดนเข้าห้องมืดทุกคนเลย
อืม อือๆๆๆๆ
โดนสอบสวนทุกคนนะคะว่า
อืม
คุณมาเพื่ออะไรที่สำคัญถ้าเราจะไปงานแบบนี้
อืม อืม
เราจะต้องมีหนังสือเชิญ
รับเชิญนะ
ว่าเราไปงานอะไรทำอะไร
อืม คือมีการบอกกล่าวเขาชัดเจนน่ะเพื่อแสดงต่อตมนะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อืมๆอา
แล้วก็เขาก็จะให้เราผ่านฉลุยหมดเลย
ครับ ก็มีเรื่องเตรียมผลิตภัณฑ์นะครับเตรียมตัวเรื่องการเดินทางนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
การไป present เนี่ยก็สำคัญ
โอ้โห
พี่แอนเตรียมอะไรบ้างครับผมเห็นมีบูธนิทรรศการโอ้โฮตัวโปสเตอร์การจัดวางเนี่ยมันก็ต้องน่าสนใจด้วย
คนอื่นเห็นไหมคะเขาจัดมาแบบจัดเต็มมาทุกที่เลยนะคะ
อืมๆ
มีแบบเหมือนถ้าคนเกาหลีเขาก็จะเอาดารา
อืม
มาเป็นพรีเซนเตอร์ของเขาเขาจัดใหญ่เลยนะคะของคนเกาหลีนะคะ
อืมๆอืม
คณะกรรมการเขามาตรวจเราตอนไหนบางทีเราไม่ทราบ
ครับอืม
เขาจะทำเป็นเหมือนกับว่ามาซื้อผลิตภัณฑ์เรา
อืมเดินมาที่บูธเราเนี่ยนะเออๆอา
เดินมาที่บูธเรานะคะเขาก็จะห้อยป้ายนะคะว่าเขา
เออ
ทุกคนก็ต้องมีป้ายอยู่แล้ว
ครับ
แต่เขาก็จะมาเหมือนว่ามาซื้อมาถามสอบถามนู่นนี่
เออ
เราต้องพร้อมตอบ ทุกคนที่มาในบูธ
พี่แอนเป็นคนตอบข้อมูลเอง
มีน้องทีมงานนะคะมีดร.อัครมณีกับ
อืม อืม
ข้าวตังนะคะ
อืม
แล้วก็จะมีก็ต้องขอบคุณท่านดร.อัญชลี
อืม
ท่านก็จะเป็น consult คอยดูแลให้เราอีกทีหนึ่ง
อา คือเรียกว่าทำงานเป็นทีมเวิร์กแหละอ๋อ
ค่ะค่ะท่านเป็นนายกสมาคม
อืม
นะคะนวัตกรรมและสิ่งประดิษฐ์นะคะที่ท่านเป็นคนแนะนำเราไป
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย เขาบางทีก็จะเป็นพวกวัยรุ่นมาบางทีก็จะเป็นผู้ใหญ่
อืม อืมๆ
แต่ทุกคนคือมาให้คะแนนเรา
อืม
นะคะแล้วก็จะ
ล้วนแล้วมาเป้าหมายคือมาตรวจสอบเราทั้งนั้น
ใช่ค่ะใช่ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องเตรียมพร้อมตลอดเวลานะคะแล้วก็การ
อืมๆอ๋อครับอืม
present ของเรานะคะต้องเป็นภาษาอังกฤษ
อืม
แล้วของเราโชคดีเรามีเพื่อนที่เป็นเกาหลี
อ๋อ
เราก็ให้เขาทำเป็นภาษาเกาหลีให้เราด้วยแปลจากอังกฤษเป็นเกาหลีแล้วก็ติดเป็นโปสเตอร์
อ๋อเป็นโบรชัวร์อืมๆอาๆ
โปสเตอร์โปสเตอร์เลย
เอออาๆ
แล้วก็เราทำเป็นโบรชัวร์ของเราก็
อืม
เราคิดเยอะเราไม่ใช่คิดเยอะเรา
อา
คิดว่าถ้าคนเกาหลีมาภาษาอังกฤษเขาไม่เก่ง
อืม
นะคะพูดเกาหลีได้แต่เราพูดเกาหลีไม่ได้
อา อา
เราก็ทำเป็นภาษาเกาหลีแจก
อา
ตอนแรกเขาอ่านภาษาอังกฤษ
คือเอาทุกการช่องทางสื่อสาร
เอาทุกทางเลยต้องทำให้หมด
เพื่อจะทำให้เขาเข้าใจผลิตภัณฑ์เราให้ได้
ค่ะ
พี่แอนรู้ไหมครับว่าเกณฑ์ในการที่เขาพิจารณาให้รางวัลเนี่ยเขาดูจากอะไรบ้างคณะกรรมการ
ค่ะ เขาดูจาก เวลาเข้ามาตรวจสอบนะคะ ดูจากการนำเสนอของเรา
อืมอืม
ดูจากนวัตกรรม
อืม
ที่เรา ทำผลิตภัณฑ์ชิ้นนี้ขึ้นมา
อืม ครับอืม
แล้วก็ความตั้งใจแล้วก็ความมุ่งมั่นเขาดูทุกอย่างเลยนะคะ
อืม อืม อื
ดูการที่เราจะต้องอธิบายเขา
ม อืม
เวลาเข้ามาเนี่ยเราต้องเข้าไปคุยเลย
มีปฏิสันถารว่าไงเออ
ใช่ค่ะ แล้ว present เนี่ยนะคะ ทั้งเป็นคอมพิวเตอร์
อืม
ทั้ง present ทาง
อืม
โปสเตอร์ที่เรานำไป
ครับ
แล้วทั้งผลิตภัณฑ์ให้ชิม
อืม อืมอืมโอ้โฮ
นะคะเอาทุกอย่างของแอนนี่เอาทุกอย่างเลยนะคะ คนอื่นทำยังไงแอนไม่ทราบ
ผมเห็นดูจากภาพเนี่ยกรรมการเขาไม่ใช่คนเดียวนะครับโอ้มีหลายคนนะ
โอ้ ในนี้นี่มาหลายรอบเลยนะคะ
อื
มาหลายล็อตนะคะ อย่างเช่นน้องสองคนที่เนี่ยคือเป็นทีมวิจัยนะคะก็จะนำเสนอกัน
มๆๆๆๆๆ อ๋อ
ก็จะมีหลายทีม
อืมๆ
เช่นมีทั้งทีมผ้า
อืม อืมๆ
มีทั้งทีมของต้นไม้อยู่ข้างๆ
อืม
แต่ของเราคนนี้เป็นดารานะคะ
อืมๆ
ที่มาซื้อเรา แต่เรานึกว่าเป็นดารามาอย่างเดียวไม่ใช่
อืม อืม
เขาเป็นคณะกรรมการและเป็นพิธีกรในงานใหญ่ด้วย
โอ้โฮ
แต่เขามาซื้อเลยนะคะ
อืมอืมๆๆ
เราเตรียมกาแฟไป2ลังใหญ่
อืม
ขายหมดเกลี้ยง
เหรอครับอืม
แล้วก็มี นักธุรกิจที่เป็นเจ้าของ ซูเปอร์มาร์เก็ต
ครับ
มาติดต่อ
อืม
ขอคุยกับเรานอกรอบ
อืมๆ
แล้วก็สั่งให้เราผลิต กาแฟที่เป็นกาแฟของคนเกาหลี
คือเรียกว่าถูกจริตกับคนเกาหลีทั้งรสชาติทั้งเรื่องของบรรจุ
ใช่ค่ะ
packaging ใช่ไหมครับเออ
ค่ะรสชาติอาจจะไม่ตรงเขา 100%
อืม
แต่เขาบอกเราว่า ความหวานเนี่ย
อืม
ต้องให้ลดลง
อืม
แต่เราบอกว่าความหวานเราไม่ได้ใช้น้ำตาล เราใช้หญ้าหวาน
อืม อืมๆๆ
เขาบอกว่าโอเคหญ้าหวานเนี่ย แต่เขาอะบ้านเราเนี่ยหญ้าหวานแล้วเอามาใส่น้ำตาล
อืม
เอามาใส่น้ำแข็ง
อืม
มันก็จะพอดี มันจะไม่หวานมาก
ครับ อืม
แต่ประเทศเขา
เขาไม่ทานน้ำแข็ง
ไม่ทานน้ำแข็ง
อาก็ต้องชงแล้วทานแบบสดๆเลย
ค่ะ ใช่เขาทานอุ่นๆ อย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ให้เราลดน้ำตาลลง
เออๆๆ อืม
ทำให้เรา repack ใหม่ทำ
โอ้โฮ
packaging ใหม่
นี่ไปได้คู่ค้าเจ้าของซูเปอร์มาร์เก็ตเลยนะอืม
ได้โอกาสดีมากๆ แล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่าแบบ
อืมๆ
ขอบคุณทุกคำแนะนำ
อืมๆ
เราจะเอากลับมาปรับปรุง
ครับ
แล้วก็จะส่งไป ตอนนี้เกาหลีมีออเดอร์มา ประเทศอิหร่าน
อืม
เดินมาแล้ว เยี่ยมมาก เยี่ยมมาก
เออชูนิ้วเลย
ชูนิ้วตลอดเลย
เออ
แล้วก็แลกไลน์กัน เดี๋ยวไอจะสั่งไปอิหร่าน อย่างเงี้ยค่ะ
<laughs> คุณผู้ชมครับฟังบรรยากาศที่พี่แอนนะครับเล่าให้ฟังเนี่ยในที่สุดนะครับด้วยความพยายามของทีมงานในการเพียรอธิบายการนำเสนอแล้วก็มันต้องขึ้นอยู่คุณภาพผลิตภัณฑ์ด้วยครับ
เราก็ ค่ะ
ก็ในที่สุดก็ได้รับรางวัลที่เรียกว่าเหรียญเงินใช่ไหมครับ
ค่ะ
มันเป็นรางวัลที่ มันภูมิใจขนาดไหนยังไงรู้สึกยังไงอะ
รางวัลเหรียญเงินนี้นะ คือพวกเราไปเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยเราก็ คือสำหรับแอนนะคะ ได้ขายสินค้านี่เราก็ถือว่าประสบผลสำเร็จแล้ว
เออคือขายได้ก็ถือว่าโอเคแล้ว
ค่ะ ขายได้นี่ก็โอเคแล้วนะคะแต่เหรียญเนี่ยเราก็คิดว่าเรามาครั้งแรก
เออๆ อืม
ได้เหรียญอะไรมานี่เราก็จะถือว่าเรา มันสำเร็จแล้วแหละเพราะว่า
อืม
เราตั้งใจที่สุดแล้ว
นี่ขึ้นบนเวที
ค่ะ
ประกาศขึ้นไปโอ้โฮนี่แต่งชุดไทยไปด้วยเหรอครับ
ก็ เขาบอกว่าเนี่ยคนที่มอบเขาก็แต่งตัวประจำชาติเขาใช่ไหมคะเขาก็เป็นแบบเป็น
เออๆเออ
ประธานเลยนะคะคนนี้
อือๆๆๆๆ
จากประเทศมาเลเซีย
เออๆ
นะคะแล้วก็จะมีหลายประเทศ ที่เขาจะส่งตัวแทนขึ้นมามอบรางวัล
อื มๆๆ
นะคะแต่ของเราเนี่ยเจอประเทศมาเลเซียเป็น
อืม มอบให้
คนขึ้นมามอบ
นาทีที่ได้รับรู้สึกยังไงบ้าง
โอ้รู้สึกตื่นเต้นเอ้ยครั้งแรกของเราได้ด้วยเหรอ
<chuckles> เออ
โอ้โหเราแบบ ไม่เสียแรงนะอย่างเงี้ยค่ะ
อืมๆ
แอนก็อยากจะ เป็นแรงบันดาลใจ
ครับ
ให้กับคนที่ทำผลิตภัณฑ์อยู่ที่ต่างจังหวัดหรือเราคิดว่าเราเป็นอุตสาหกรรมเล็กๆลองมาประกวดดูลองออกไปนอกประเทศดู
อืม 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 อืม
แล้วเราจะเห็นว่าคนที่เขายังด้อยกว่าเราก็มี
อืมๆ
คนที่เขา แบบ
ก้าวหน้ากว่าเราพัฒนาดีกว่าเรา
ก้าวหน้ากว่าเราก็เยอะ
ก็มี อืม
เราควรจะต้อง เอาสิ่งที่คนอื่นเขาทำแล้วสำเร็จอะ
อืม อืม
มาดูว่าเราจะทำให้มันสำเร็จมากกว่าเขาได้ยังไง
ผมถามพี่แอนอย่างนี้ดีกว่า วันนี้กับเหรียญเงินที่ได้รับเนี่ยปัจจัยแห่งความสำเร็จนะ
ค่ะ ค่ะ
3อย่างอ้าวนะในผลิตภัณฑ์เนี่ย CEO Coffee เนี่ยมันเกิดมาจากอะไร
ค่ะ อันที่หนึ่งนะคะ
อืม
มันต้องมีแรงบันดาลใจก่อนว่าอยากจะทำมีความอยากที่จะทำ
อืม อ้าวมีความอยากที่จะทำ อา อา
แล้วก็พออยากที่จะทำแล้วเนี่ย ต้องทำมันให้ได้ พอ
อยากอย่างเดียวไม่ได้
อยากได้ต้องหาทางที่จะทำมันให้ได้เพราะอะไรรู้ไหมคะ
<chuckles> อาเออ
พอเราจะทำกาแฟทุกคนก็บอก ไม่มีทางสำเร็จ
อืม
เพราะกาแฟคนทำเยอะเพราะกาแฟเนี่ยยังไงก็ไม่ได้รางวัลเพราะกาแฟไม่เข้าตาไม่โดนตั้งแต่แรก
เออ เออๆ อื มๆๆๆ
แอนบอกเฮ้ยเราต้องหาทางหาจุดเด่นหาทางทำมันให้สำเร็จ
อืม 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 อื มๆๆๆ
แล้วก็ต้อง กล้าที่จะทำแล้วไปเลยลุย
เดินหน้าลุย
ได้ไม่ได้ไม่สนแต่สิ่งที่เราจะได้นอกจากรางวัลคือ
อืม
สิ่งที่เราจะได้คำแนะนำ
อืม
สิ่งที่เราจะได้เห็นว่าคนอื่นเขาทำยังไง
อื
คราวหน้าแอนอาจจะไม่ได้เอาไปประกวดกาแฟ
ม อืม
ของที่มันทานกับกาแฟคืออะไร
อืม
หรือผลิตภัณฑ์
คิดต่อยอดแตกออกไปอีกอื
ค่ะ ใช่ค่ะหรือผลิตภัณฑ์อื่นๆ
มๆๆอืม
ที่เขามองว่า มันกำลังเป็นดาวรุ่งตอนนี้ผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับสุขภาพ
อืม มาแรง
มาแรง
อืมอืม
ค่ะ นั่นแหละเราจะทำอะไรต่อไป
ก็ยังอยู่ใน ธีมหรือเรียกว่าความนิยมเรื่องของสุขภาพอยู่
ค่ะ
อา
แอน
อา
มั่นใจว่าปีหน้า
ไปอีก
เราจะเอาเหรียญทองมาให้ได้
<laughs> น
แน่นี่อนค่ะ
มุมมองของผู้หญิงคนนี้ครับดรแอนหรือพี่แอนนะกับสิ่งที่เธอ
ค่ะ
บอกกับเราถึงความสำเร็จกับเหรียญเงินครั้งนี้ครับ
ค่ะ
มีแรงบันดาลใจแล้วนะครับนะอย่ารอช้าลงมือทำทันที และสุดท้ายที่บอกครับ
ใช่ค่ะ
ไม่ต้องกลัวว่าจะเจออะไร เดินหน้าลุยเต็มที่
ใช่ค่ะ
อย่ามีแต่ความฝันอย่างเดียว
ใช่ค่ะ
ต้องลงมือทำด้วย
ลงมือทำค่ะ
และอย่ากลัวความล้มเหลว เพราะความล้มเหลวจะสอนให้รู้ว่าเราอ่อนในเรื่องอะไร
ใช่ค่ะใช่ค่ะถูกต้องเลยค่ะ
โอ้โห ครับ บรรยากาศที่ไปอยู่ที่งาน 25 26 27 เนี่ยครับ คุ้มไหมถาม
คุ้มมากเลยค่ะ ไม่ได้ไปเที่ยวไหนเลย
อืม
แต่เราได้ไปเก็บเกี่ยว
ตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงพี่แอนไป
ตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึง 4 โมงเย็น
อืมอืม
ไม่ได้ไปเที่ยวไหนเลยแล้วก็ไม่ได้เสียดายเลยเวลาที่ไม่ได้ไปเที่ยว
อืม อืม อืม
ช่วงที่ว่าง มันจะมีช่วงที่ว่าง
อืม
ช่วงบ่ายนิดหน่อย
ครับอืม
เราไปเดินดู
อืม
บูธอื่นๆ
ครับ
ว่าเขาทำอะไรกัน
ประสบการณ์ที่เราไปเห็นคนอื่นเขา
ค่ะ
มันได้อะไรกับเรากลับมาบ้าง
โอ้ ตรงนี้มากเลยนะคะว่า บางคนมองว่าโควิดเนี่ย ตอนนี้ทุกคนแย่ ทุกคนทำอะไรไม่ได้
อืม
ประสบการณ์ครั้งนี้ทำให้รู้ว่าโควิดคือโอกาส
โควิดคือโอกาสอื
โควิดคือโอกาสค่ะ
มอืมๆๆ
โควิดคือโอกาสที่ทำให้เราเนี่ยได้รู้ว่าโลกมันเปลี่ยนไป
ครับ
เราต้องเปลี่ยนตาม
อืม
เราอย่าไปยึดติดกับความสำเร็จที่ผ่านมา เอ้ย เราทำแบบนี้เราสำเร็จแล้ว
อืม
เราทำแบบนี้แหละ
อืม อืม
forget it เลย ลืมไปได้เลย
ที่ผ่านมาเคยสำเร็จวันนี้อาจจะไม่ใช่เพราะโลกมันเปลี่ยนไปข้างหน้าอื
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย
มๆ
ครั้งนี้ถือเป็นโอกาสที่เราจะได้รู้ว่าตอนนี้
อืม
โควิดเนี่ย คนพฤติกรรมของคนเปลี่ยนไปยังไง เขาต้องการอะไรสุขภาพสำคัญ
อืม อืมอืมอืม
เราต้องทำผลิตภัณฑ์อะไรไป support เขา ไปให้เขารู้สึกว่าแบบ
อืม
เอ้ย เขาปลอดภัยนะในช่วงนี้หรือ
อืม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 
ทำให้เกิดรายได้อะไรขึ้นมาในช่วงโควิด มีโอกาสที่จะทำอะไรได้มากมาย
อืม มองวิกฤตเป็นโอกาส
เป็นโอกาสค่ะ
อืมอืมๆอืมๆ
เป็นโอกาสมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นต้องลุกออกมา
อืม
แล้วก็ลงมือทำ
ลงมือทำแล้วไม่ใช่เวทีในประเทศด้วย
ค่ะ ค่ะ
ต้อง Go Inter
Go Inter ค่ะ ขอฝากนิดนึงนะคะ เราจะทำหลักสูตร Smart CEO นะคะ
อืม
Smart CEO รุ่นที่ 6 ของเราเนี่ยนะคะ
อืม
เราจะทำเป็น International
ครับอืม
นะคะ ร่วมกับต่างประเทศ
โอ้จับมือต่างประเทศเลยเออๆๆ
นะคะ ใช่ค่ะ ตอนนี้พอเราไปต่างประเทศเนี่ย แอนไม่ปล่อยโอกาสให้ลอยนวลเลย
แม่ ผู้หญิงคนนี้ไม่ธรรมดานะครับไปโชว์ผลิตภัณฑ์งานวิจัยนวัตกรรมเรื่องกาแฟ ยังมีประสบการณ์มุมมองกลับมาพัฒนาหลักสูตรตัวเองอีกนะฮะที่ดูแลอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา
ค่ะ ค่ะ
หลักสูตรที่ชื่อว่า Smart CEO
ค่ะ
โอ้เดี๋ยวจะต้องไปจับมือต่างประเทศอีก
จับมือค่ะ แอนขอเบอร์มาแทบทุกประเทศเลยแล้วก็บอกว่าเรามาร่วมกันนะคะ
เหรอฮะเออ
เราเรียนเป็นไฮบริดก็ได้หมายความว่าเขามาจอยกับเราบ้าง
อืม
หรือเรียนทางออนไลน์สลับกันนะคะ
อืมอืมอืม
แล้วก็เขามาที่ประเทศไทยเรา
อืม
ทำ business matching กัน
อืม
แล้วเราก็ไปที่เขาบ้าง
พี่แอนคาดหวังอะไรกับการจับ matching แบบนี้อะ
โอ้โห ถ้าเรามีโอกาสได้เจอ นักธุรกิจต่างประเทศแล้ว ถ้าไม่คว้าไว้เนี่ยคือเสียโอกาสมาก
อืม อืม
แอนไปทุกบูธ
อืม
คุยเจ้าของใช่ไหมคะ เอากาแฟไปเสิร์ฟ
อืม อืม
ลองดื่มกาแฟให้หน่อยนะคะ เสร็จแล้วก็ทำอะไรยังไง ของเราทำแบบนี้นะเรามีหลักสูตร
อืม
Smart CEO
อืม
ทำ Business Matching กันไหมของคุณเป็นนายกสมาคมหรือเปล่า
อืมอืม อืม
นักธุรกิจอยู่ในมือคุณมีกี่คน
อืม
เดี๋ยวเราเอามาร่วมกัน
อ
อย่างเงี้ยืค่ะ
มอืมอืม
ต่อไป Smart CEO จะได้รับ Certificate
อืม
จากหลายประเทศด้วยนะคะ
นี่ไม่ได้ขายของนะแต่อยากเชิญชวนใครที่สนใจนะครับจะเรียนหลักสูตร
<laughs> ใช่ค่ะ
Smart CEO เนี่ยคือการเป็นผลพลอยได้ที่ไปต่อยอดมาจากการไปเกาหลีใต้ครั้งนี้
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้โห
มันคุ้มจริงๆสำหรับแอนนะคะ แอนถือว่าครั้งนี้
อืม อืม
แอนได้ทั้งประสบการณ์ ได้ทั้งคำแนะนำ
อืม
ได้ทั้งโอกาสและที่สำคัญ
อืม
การทำธุรกิจปัจจุบัน connection
อืม
คือเส้นทางของความสำเร็จนะคะสำหรับแอน
อาและสำหรับผู้หญิงคนนี้เธอไม่ได้ connection เฉพาะในประเทศนะครับ connection ต่างประเทศด้วยนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ้าวพี่แอนครับท้ายที่สุดนี้นะฮะอยากให้ฝากถึงคนที่กำลังตามฝันมีแรงบันดาลใจอยากจะประสบความสำเร็จนะครับอย่างพี่แอนนะครับถึงระดับนานาชาตินี้อยากจะบอกเขายังไงครับ
ค่ะ ค่ะ ก็อยากจะฝากทุกคนนะคะว่าถ้าเราชอบอะไรอยากทำอะไรทำเลยค่ะ ลงมือทำนะคะ ถ้าทำไม่ได้ก็หาทางทำจนกว่าจะสำเร็จนะคะ
อืม
อย่าย่อท้อ เมื่อไหร่ก็ตามที่คิดว่าทำแล้วมันไม่สำเร็จ แล้วเราก็ ปล่อยทิ้งไว้แล้วเราไม่ทำ
อืม
ไม่มีทางสำเร็จค่ะ มีแต่ข้ออ้างว่ามันทำไม่ได้ทำไม่ได้
อืม อืม อืม
แต่ถ้าท่านคิดว่า จะทำอันนี้แหละ แล้วทำให้สำเร็จยังไงก็สำเร็จแน่นอน
ก็ต้องสำเร็จนะครับอา
นะคะ ก็ฝากทุกคนนะคะ ช่วงโควิดถือเป็นโอกาสนะคะ
อืม อืม
หาอะไรมาทำตอนนี้
สุภาพสตรีบทบาทเสียเปรียบใครเขาไหมครับผู้หญิง
ไม่เสียเปรียบมีแต่ได้เปรียบเลยนะคะ
เออ <laughs>
การเป็นผู้หญิงเนี่ยถือว่าเราได้แต้มต่อเลยนะคะ
เออ
ตรงนี้นะคะ ไม่เสียเปรียบค่ะ
ครับแล้วคุณผู้ชมเห็นนะครับว่าสิ่งที่ผมเห็นและผมเชื่อว่าหลายท่านเห็นเหมือนกันคือเธอไปครั้งนี้นะครับพี่แอนไปครั้งนี้ไม่ใช่เพราะว่าความสามารถแล้วก็คุณภาพผลิตภัณฑ์แต่ไปด้วยรอยยิ้มแห่งยิ้มสยามเนี่ยครับของคนไทยที่เชิญชวนหลายคนเนี่ยมาที่บูธนี้นะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
วันนี้ต้องขอบคุณพี่แอนอย่างมากครับที่มาแชร์แลกเปลี่ยนประสบการณ์กับการไปเวทีคว้ารางวัลเหรียญเงินที่เกาหลีใต้นะครับขอบคุณจริงๆครับ
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ วันนี้ครับถือว่าเป็นก้าวสำคัญของเธอนะครับกับการประกวดผลิตภัณฑ์นวัตกรรมระดับนานาชาติสำหรับผู้หญิงนะครับในเวทีที่ประเทศเกาหลีใต้อย่างน้อยครับการไปครั้งนี้ก็ได้สร้างการรับรู้และที่สำคัญทำให้คนได้รู้จักผลิตภัณฑ์ของคนไทยที่ใส่ใจเรื่องของการดูแลสุขภาพและเป็นความภาคภูมิใจของเธอกลับมาด้วยครับนี่เป็นโอกาสที่จะเก็บเกี่ยวประสบการณ์และคำแนะนำต่างๆที่เธอจะนำมาต่อยอดให้กับผลิตภัณฑ์และก็ไปข้างหน้าเธออยากที่จะไปคว้าเหรียญทองครับวันนี้เวลาหมดแล้วครับผมและแขกรับเชิญต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับสวัสดีครับ
แน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะ